อ่ะนี่ครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ อ่ะนี่ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้กำลังใจนะครับนี่นะครับเนาะ อ่า นี่ก็ พวก หลายๆท่านนะครับเริ่มมาแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ อ่าสวัสดีค่ะอ่าน้องเจ๊อ้วนนะครับนี่นะ อ่ะ อ๋อ อ๋อ อืม น่าจะเป็นอ่าผู้บริหารนะครับจากอ่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะนี่
แสดงว่า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห อ่านี่คุณวรพรนะครับนี่นะครับคุณวรพรอ่านี่ ก็เข้ามาทักทายนะมอบหัวใจพลังบวกมาให้นะให้เพราะอ่านี่นะครับเนาะ เยอะแยะนะครับโอ้โหเริ่มเริ่มหนาหนาตาขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้คนนะครับเนาะ หนาตาขึ้นเรื่อยๆ
อ้าวค่ะ
นี่เนาะ อ่า
วันนี้นางรำมา
อืม นี่ก็เป็นนะครับ บรรยากาศนะครับช่วงนี้นะครับเนาะ โอ้โหนะครับยิ่งใหญ่อลังการ มากนะครับงานนี้นะ อืม
ยายลองไปเอาแมส แมสแมสให้เด็กไหนเด็กที่มาน่ะเด็กที่มาสี่คนไปน่ะเอาแมสเอาแมส
โอ้โหป้าจำลองแมสแก อลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับป้าจำลองนะฮะ
เด็กน้อยที่เอา
แมสแก
มีอยู่เมื่อกี้เนี่ยเด็กจะมีอยู่สี่คนผู้ใหญ่สี่คน
อ่า เหมือนมีอะไรห้อยอยู่นะครับเนาะ
อ่าหลอดหลอดสวัสดีค่ะ
นี่นะครับเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะให้อันนั้นดู
อ่า
มีมีเอามาอยู่ ตามต่อจาก
มีอะไรห้อยอยู่นะครับข้างๆนะครับ โอ้โหแมสรุ่นใหม่ อือหือ
แมสให้ยายลองเอาให้ยายชิดด้วย
นี่รู้สึกจะเป็น อ่า ดอกนะครับ ดอกไม้หรือดอกดาวเรืองเนี่ยนะครับ
ปานมาเอาแมสก่อน
โอ้โฮ มากันเยอะแยะ น่าจะคึกคักแน่นอนนะครับวันนี้ อะ ก็ดูบรรยากาศไปนะครับ เราก็จะแพนไปเรื่อย ๆ นะครับ นี่ครับ ก็เยอะแยะแน่นอนนะครับวันนี้ อื้อฮือ ใหญ่นะครับเนาะ
แปดโมงสี่สิบแล้วนะ เอฟ ซี เหลืออีกไม่กี่นาทีก็ จะเริ่มงานแล้วนะครับ
อืม นี่นะครับ นี่มาแล้วครับนะ ลำเดี่ยวนะครับ จาก King Dragon นะครับ นี่ครับ
เป็นถัง เป้ เป้ ทูบเป็นถังอ่ะเอามาไว้นี่ ทูบเป็นถัง เป็นถังทูบไหม ในรถอ่ะ
ฝั่งนี้ก็มาเตรียมการนะครับนี่ นี่คือนางรำจากกกตูมนะครับเนาะ
แชมป์แชมป์ก็ไม่เอาไม่เอากระถางทูบมากระถางอีกอันนึง เดี๋ยวตอนนี้เขา เดี๋ยวไอ้นั่นก็มาอีก
สถานที่แคบไปขนาดตาเลยนะครับเนาะ สถานที่นะครับ แคบมากนะครับตอนนี้ มัน มัน มันไม่พอนะครับเนาะ อื้อฮือ มากันเยอะแยะนะครับเนาะ
เจ๊เจ๊เปมันป๋องหนึ่ง เปมัน
อืม อืม <coughs>
ปานเด็กน้อยเด้
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็มีการเตรียมนะครับ จัดเตรียม ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ พุ่ม พุ่มดอกไม้ก็สวยนะครับเนาะ เป็นพานพุ่มนะครับเนาะ โอ้ วันนี้ทำงานหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ทำเหรอ
เอาทั้งทำถ้าทำก็จะทำ
อ๋อ
นึกว่าผม
อืม
ไม่อยากเอาตังค์ใส่พาน
หือ
เอาไปใส่อยู่เหรอมัน
ทานน่ะ
เออ
ใส่ถ่าน
ใส่ใส่ตังค์
ใส่ตังค์
เออ
ไม่รู้นะเขามีตู้บริจาคหรือเปล่าเนาะ
เอา <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นก็อยาก
ผมก็ไม่รู้ไง เออ ใส่ละ กี่พันล่ะ ห้าพันเหรอ
เออ
ฮะ
ก็ห้าร้อย
เหรอ
ตรงนั้นหรือเปล่า
มันไม่ใช่นะ มันต้องดูก่อน อันนี้เป็น เป็นไหว้พ่อแก่นะ
หือ
ไหว้ครู
ไหว้ครู
เออ อันนี้ไหว้ครู
เขาอยากจะใส่พานอ่ะ
อยากจะใส่พานใช่ไหม มันต้องหาก่อนนะ
แล้วจะ จะถามใครล่ะ
มันต้องถาม อ่า ไอ้เจ้าของงานก็คือปู่
เออครูก็ชี้ไปตรงนี้
ฮะ
ก็ชี้ไปตรงนี้
เหรอ
อืม
อืม เดี๋ยวต้องถาม อ่า นี่แหละ อ่า ครูไอ้เนี่ย พราหมณ์อะ หรือเปล่า ต้องถามดูนะ ก็มีคนมีจิตศรัทธานะครับ คุณ สุมารีนะครับนะ คุณสุมาณีนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับนะ
ทำไมมันมืด ถามใครเนาะ
ฮะ ถามใคร โอ้โฮ เอามาฝากเราไว้ก่อนไหม
อืม
<chuckles> อา นายเก็บมา เก็บมากี่เดือนเนี่ย หรือของ เอฟ ซี
ของ เอฟ ซี เลย
อ๋อ
ของ เอฟ ซี แหละ
เขาฝากมาทำบุญเนาะ อ๋อ อ๋อ นายก็เป็นสะพานบุญ
เออ
อ๋อ นี่นะครับเนาะ
เป็นสะพานบุญ จะให้อืมวันนี้บอกเอาไปใส่มัน
ก็นายเข้าไปถามตรงนี้ดู
เดี๋ยวก็จะถามลุงจิมมี่
ไม่ ๆ ถามตรงนี้ไง
เลย แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
นี่นะ
test
จ้าจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
นะครับตอนนี้ก็เวลาแปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
อื้อฮือ
การกระทำพิธีต่างๆนะครับจะเริ่มขึ้นในเวลาเก้าโมงตรงนะครับหรือจะเลทเวลาอยู่ในเก้าโมงครับเดี๋ยวรอดูคณะ นะครับผู้ใหญ่พร้อมนะ
อา ดูซิว่าพร้อมกันหรือเปล่านะครับเนาะ
ครับ ดำเนินการ
อา อืม
อ้าวนางรำบ้านกกตูมก็มา
แม่ครูรำตรงไหนเนี่ย?
แม่ก็รำต่อจาก
ไม่ ๆ พื้นที่อะ
พื้นที่เหรอ
มันจะไม่มีนะ
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับก็เตรียมพิธีนะครับ
เหรอ? เออมันแคบมากเลย
บอกกล่าว
ใกล้แล้วนะคะ
นะครับ เทพเทวดานะครับแล้วก็
เหรอ? เออ
รวมไปถึงนะครับในรอ
ฮะ ต้องถาม เนี่ย ๆ ๆ พราหมณ์พราหมณ์
นะครับ นักข่าวมาแต่ไกล
พราหมณ์เนี่ย ที่ใส่ชุดขาวอะ ที่ใส่ชุดขาว
นักข่าวมาแต่ไกล
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะนะครับผู้ใหญ่เราเนี่ยให้ท่านมาตากแดดโดยตรงนะฮะ ท่านนั่งในแอร์มากชินแล้ว
อืม
มาอยู่ชาวบ้านนะครับ นะครับถือว่านะครับทีมงานนะครับพี่น้องชาวบ้านกกอกเนี่ยนะครับเออ นะครับโชคดีมากๆเลยนะครับที่นะครับได้รับเกียรตินะครับอันสูงสุดนะครับของ นะครับพิธีงานนะครับแล้วก็นะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับที่ท่านนะครับ
อานี่
ภรรยานะครับของท่านนะครับอดีต เลขานะครับของกระทรวงยุติธรรม นะครับและก็เป็นหัวหน้าพรรค นะครับชาติรุ่งเรือง
ดีค่ะพี่แดง
อืม
นะครับ นำทีมโดยนะครับท่านด็อกเตอร์นะครับพิมพ์ไหมทองนะครับภัทรโภคิน นะครับแล้วก็คุณนะครับสุธีนะครับคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะครับท่านชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้
นี่นะครับ เอฟ ซีเนาะ
นะครับ
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง
ท่าน ท่านรองนะครับวัฒนธรรม
ชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
นะครับ